ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง ตามตัวเลขเรื่องแถวทางหลายคู่หลายคนถามหาพี่น้องช่างบัน งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มื้อนี้เราจะไปฟังผมพร้อมกันว่าฝันไปได้แนวทางมาจากไสเดี๋ยวก็รู้เรื่องครับพี่น้องไกลมือไกลเว้นเข้ามาแล้ว ตัวเลขและแนวทางของช่างบันหลังจากที่บ่ได้ออกช่องมานี่สองงวดซ้อนๆครับพี่น้อง แต่ว่างวดที่แล้วบ่ได้ออกช่องกันถือพี่น้องวันนี้เลยมาตามต่อกัน ว่าตัวเลขและแนวทางของช่างบันออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง ก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนำเด้อพี่น้องพอไลค์สิย้ายห่างครับไปเอาไปพบพ้อกับช่างบันครับ
ให้นะดูแลเสียง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่อย เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีช่างบันครับพี่น้อง
ครับ
ใจมือใจเว้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
อืม คือได้ยินข่าวว่า ภูมิต้นโพเพิ่นมาบอกว่าคือจังได
ครับ
ครับงวดที่แล้วเพิ่นว่าจังได๋ครับเพิ่น
โอ้งวดที่แล้วเนี่ยบ่บ่บ่ได้ บ่ได้โตเลย
อ๋อ
ก็เลยบ่ได้ออก
อืม
ครับ
สองวันแล้วเราไม่ได้ออกช่องเนาะ
แต่ว่าสองงวดบ่ได้ออกสองงวดแล้ว
ออกพรรษาแล้วทีนี้
แม่นเริ่มออกภาษาเลยเด้
วันนี้ออกพรรษาเมื่อ
โอ้ช่วงก็ได้พรรษาเพิ่นบ่ให้ออกบอกจังได
ครับคือสิแม่นซั่นล่ะเพราะว่าบ่บ่ฝันบ่ได้เลขบ่บ่บ่ได้บอกคนเลย บ่เอกบ่มีในใจเลยว่าถ้าไปบ่มักตัวได้พร้อม
เออ
แต่ว่าเมื่อเมื่อวันพามาหันมาฝันใหม่
เออ
ว่าไอ้ ภูมิมัน มัน อยู่อันนี้ล่ะ
เออ
อืม
แต่ว่าเห็นเป็นงูเด้
อืม
โอ้โห เป็นงูอะเออไปยืนอยู่คูสานั่น
อืม
ไปยืนอยู่คูสาเนาะยามมื้อเช้าอันนี้ อันนี้ก็ความฝันล่ะตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเนาะไปยืนยืนสูบยาอยู่
เออ อืม
มานี่เหลียวลงไป มันสิมี ขันแม่นบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นเหอะเนาะ
เออ
อืม
ครับ เหอะก่อไผ่น่ะ
อืม
อืม
อยู่กลางสาน้ำใสใสเด้
อืม
อืม
เหลียวเบิ่ง มันเป็นพญานาค
อืม
โอ้
แต่บ่เป็นตัวสีนี้เด้
อืม
อ๋อ
เป็นตัวตัวขาว
อืม
ได้เกลังกับหัวเพิ่นนี่สิเป็นสีทอง
โอ้มีแผงพร้อม
อืม
ครับ เป็นพญานาคเลยล่ะเป็นเป็นอย่างที่เลย
เออ เออเป็นคีบเพิ่นเอิ้นแต่บ้านเฮาเอิ้นแผงหลังหั่นล่ะ จะเป็นคีบ
บัดนี้อันไว้หน้าไปทางคุณ แต่ว่าหางเพิ่นไปทางนี้
อืม
ลำโตใหญ่เด้ ลำโตนี่สิซ้ำไม่ ซ้ำโตคนพุ่นล่ะ
โอ้โห
ความยาวนี่สิประมาณจัก สี่เมตรนี่ล่ะ
อืม
ที่เห็น
แสดงว่าเพิ่นออกพรรษาเลยเนาะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเนาะ
ครับ
ใกล้มือใกล้เว้นเพิ่นออกพรรษาแล้วเด้เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นตัวแม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าเลขไอ้ก็ก็ได้มาแล้วล่ะ แต่ว่าหันบ่กล้าบอกคนย่านบ่ออก
เออ
บ่ทันกล้าบอกไผ
อะ
ครับ
แสดงว่า
อะอันที่เห็นนี่เห็นอยู่บ้านนี่เลยเป็นบ่
ครับอยู่ในสานี่ไหมมัน
โอ้อยู่ในศาลนี่ซัก
อืมสาข้างบ้าน
เออมีสระน้ำอยู่นี่
โอ้สังขาบ้านเนี่ย
ผมตื่นยามมื้อเช้าฝันนี่เนาะฝันว่าตื่นยามมื้อเช้าแล้วย่างไปไปยืนสูบยานั่นแหละก็ก็เลยเหลียวลงไปในสระก็
เออเออ
อืม
เลยเห็น
สร้างบ้านนี้เพาะพ่นสีบ่ค่ะ
ครับขอบคุณ
เอาอยู่ข้างบ้านนี่นี่นี่ข้างข้าง
สา
ครับข้าง
วงพ่นสีนี่
สาใหญ่อยู่เนี่ย มันเป็นสาใหญ่เด้
อืมพี่น้อง
โอ
ข้าง
ปลาตัวเท่า
้
บ้านหลังนี้ล่ะ
คนหมดเลย
ปัดโธ่
ปลาอยู่นี่บ่แม่นตัวน้อยๆเด้
แต่ว่ายามยามกลางคืนนี่คันมื้อใดใกล้ๆวันพาแลนตึ้มตึ้มอยู่เลยอยู่หั่น
อืม
เสียงน้ำ
อืม
อยู่โต๊ะหม่องที่ว่าผมฝันเห็น
ตึม
โอ้
อู้ตะขนลุกแท้
น้ำตุ้มตึมอยู่
ครับ
อันอันอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
อันนี้เรื่องจริง
อืม
นอนวันพระ
อู้พอขนลุกปะโทษเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นจังซี่เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่จังซี่นะ
อืม
อืมเพราะว่าเพิ่นออกพรรษาเลยเนาะเพิ่นออกพรรษาแล้ว
ครับ
พรรษาจะเริ่มคิว
แม่น
ฝันน่ะ
แล้วก็เฮ็ดให้เห็นพร้อมเนาะเฮ็ดให้ฝันพร้อม
อืม เพิ่นเพิ่นออกจากจำศีล
แม่น
เพิ่นก็สิมาบอกโชคลาภ
แต่ว่ามันมีคนเคยฝันเห็นนั่นตาปะขาวลอยขึ้นมาจากสระน้ำนี่
อืม
เป็นตาปะขาวห่มขาวนุ่งขาว
อืม
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้จำศีล
ครับ
อืม
เป็นผู้ชายแต่ว่าหัวโล้น
อื
อืม
มเป็นตาปลาขาว
ตาปะขาวลอยลอยขึ้นมา
ลอยขึ้นมา
ครับ
อืมคนเห็นหรือว่าคนฝัน
เขาเจ้าฝัน
เขาเขาจะฝันเกี่ยว
แม่น
อืม
มีตาปะขาวใส่ชุดขาวลอยขึ้นมาจากสระว่าซั่น
แต่ว่า
บางทีนั้นเราก็ตื่นสะเดิดโด่งรถห้องเลยอยู่ว่าซั่นจนเมียได้ปลุกเอาที่เป็นเราญาตินึกใด
อืม อืมก็
แต่ว่าสระน้อยนี่นั่นเขามันมีคนเห็นป่าป่าหยังเพิ่นก็บ่รู้เนาะ
อืม
เพิ่นมานำลูกเพิ่นมาเล่นน้ำอยู่นี่
ค่ะค่ะ
เออ
เพิ่นว่าเป็นเด็กน้อยมาเล่นน้ำอยู่นี่เพิ่นเลยย่างลงมาย่างลงมา
อ่า
เห็นป่าขึ้นมาน่ะ
อืม
โผล่ขึ้นมาแต่หัวน่ะแต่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 หน่วยตาเนี่ยทอทอนี่แหละ
อืม โอ
อื้ ม
ปลายังน้อยตาใหญ่แท้
เออ แล้วแล่นถึงแล่นถึงห้องใหญ่นั่น
เนาะ ซ้ำใดก็ค่ะเฮ็ดให้เบิ่งนี่นะ
ครับประมาณนี้แหละแต่ไอ้นี่ตา
โอ้ ตาปลาอีหยัง
ซ้ำ
ป่า
ซ้ำลูกแก้วบ่เนี่ยซ้ำลูกแก้วหน่วยใหญ่ๆบ่
เพราะว่าสระหน่วยนี้บ่เคยสูบน้ำออกจักเที่ยตั้งแต่
ตานี่ อืม
เป็นสระมา
น้ำบ่บกเลย
ครับน้ำบ่บก
เป็นสาของสร้างบันเนาะ
ครับแต่ผมยังบ่กล้าลงได้ผมเคยลงไปเที่ยหนึงแล้ว
โอ้บ่กล้าลงคือกัน
โอ้
ครับ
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 หน่วยหน่วยซ้ำลูกแก้วพุ่นติ
ครับหน่วยใหญ่
อืมบัดนี้เข้าเรื่องเลขเลขงวดนี้ได้มาไป
เลขงวดนี้ก็ได้มามาแล้วล่ะ แต่ว่าอั่นเอามาเสี่ยงเบิ่งว่า ก็ฝันจังซี่ล่ะ
อื
อืม
มเสียงแล้ว
เลขนะ ครับเสียงเบิ่ง
แต่ว่าก็บ่ทันกล้าบอกคน
ก็บ่ทันกล้าบอกคน
เป็นตะเขาบ่ค่ะเสียงมึง
เสียงเบิ่งก็ฝันเห็นอันนี้ล่ะก็จังว่าเพิ่น
ฝันเห็นพญานาค
ครับ
อืม
พอไปเสี่ยงปุ๊บฝันเห็นพญานาค
ออกพรรษาล่ะค่ะ นี่เป็นพุ่มกกโพ
เพราะว่าเอาใส่ใส่หัวบ่นอนไว้
อืมครับ
กุ้งโกโก้ข้างหลังเป็นนี่พี่น้อง
แต่ว่าอย่าลืมบ้านเลขที่นะครับ อย่าลืมนะอย่าลืม
เออว่าสิถามบ้านเลขที่อยู่
บ้านเลขที่ อยู่นี่
บ้านเลขที่เขียนบ้านเลขที่นะครับ อ่าอย่าลืมบ้านเลขที่นะครับผม
โอ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง
ฝันเห็นพญานาคซำใดซำหนึ่งก็บ่ฝันเห็นเพิ่นเด้เนาะ
โอ้บ่ทำบ่บ่บ่
บ่บ่บ่
แสดงว่าสิได้มาให้โชค
อันนี้เห็นเป็นโตพญานาคเลยเด้
เออพูด
โอ้
อืม
เป็นรู้รู้เลยว่าเป็นโตพญานาคว่ามันโตงูหรอก
เคยฝันเห็นจักเทื่อบ่คะ
เออ
บ่ครับบ่
นี่ ผู้โศกใหญ่เด้อค่ะบ้านนี้
ครั้งครั้งแรกแม่นบ่
ครับตั้งเลย
ทะเบียนบ้านตัวใดก็
ไอ้ ตัวนี้แหละครับ
สาม
ยกยกขึ้นให้
สาม
ยก
ดูหน่อยครับ
สี่เจ็ด
ยกขึ้นเลยครับ หันมาสิเลยเออ
อันนี้อันนี้เลขที่บ้าน
นี่เด้
อืม
ครับ
อันนี้เป็นเลขฝัน
นิ่งๆเลยครับบ่เป็นหยังครับ
อันนี้เลขฝัน
บ่ค่ะ
ครับ
เลขฝันเล่าไปเสียงเบิ่งนี่
เออ
อืม
เลขที่บ้านเพิ่นพี่น้องสามสี่เจ็ด
ครับ
เลขเพิ่นเสียงกับมีหนึ่งเก้าหกสองสี่หนึ่งหกเก้าสี่สอง หนึ่งเก้าหกสองสี่หนึ่ง สี่สอง
ครับ
ตัวเลขของเพิ่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สักกล้าบอกผู้ใด
แต่ว่าเลขที่ที่ให้ไปทุกงวดน่ะมันที่ออกแบบนี้เด้ ถ้าเขาเขียนแบบแบบนี้มันมันที่ออกตามหัวคือกัน
ครับ อืม โอ้มันสิออกจั่งซั้น
ครับ
มันมันจะออกจากไหนก่อน
มันที่ออกเป็นเลขแบบที่ว่ามันที่มีอยู่ในนี่ล่ะ
อ่า
แต่แต่มันที่โดดไปซื้อถ้าเขาออกแบบแบบนี้นะ
อืม
อ่า
แต่ผู้ซื้อเป็นก็ซื้อกล้วยกันเอาทีนะ
โอ้
โอ้ไขว้กัน
ครับกล้วยกัน มันที่ออกแบบ
อืม
อย่างอย่างอย่างหกเก้าหนึ่งสองอย่างนี้เหรอครับ
กล้วยกันแบบนี้ ครับ แต่ว่าเลขนะมันที่มีมา ถ้าเคยให้คนไปที่มันพลาดแดงจะจะก็มี
อ่า
มีอยู่ในนี่แหละแต่มันที่ออกแบบว่าบ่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 เป็นสุดแบบนี้
ครับ
บ่ได้
มันที่
อืม
จับคู่
เออมันที่จับใส่ไขว้กันเอา
อื
อืม
ครับผม
ม
อืมก็เป็นจังซั่นเนาะ
ครับ ถ้าถ้าพลาดพลาดแบบนั้น
อืม
อืม
แต่ว่าเลขน่ะมามาอยู่ในหันละ
ครับผม
แต่ว่าคันเขาเขียนให้เป็นแบบนี้น่ะ ที่มันเคยพลาดแต่ก็ก็ก็พลาดจังว่า เลขหก มีเลขสองมีจังซี่นะ
อืม
เลขสี่มีเลขสองมีจังซี่มันมันมันไขว้
มัน
มันอยู่
ไขว้กันนะ
มันสิ
ในนี่ล่ะ
ครับมันอยู่ในนี่ล่ะ
ไขว้กันมันเลขสิไขว้กันอืม
อืมให้พี่น้อง เอฟ ซี ใส่จักรยานเอา
อ่ะ
ครับ
ลองดูถ้าชอบ
เนาะ
อืม
ถ้าพลาดพลาดแบบถ้าถ้าถ้าผิดก็ผิดแบบนั้น
แนวทางเป็นแนวทาง
อืมครับ
อืม เอาก็ขอขอบคุณขอบคุณสร้างบ้านครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านครับ
ครับ
สวัสดีงามครับ
ขอไปดูนี่หน่อยนะครับ
นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นสาที่สร้างบ้านเพิ่นเว้าเพิ่นจายฟังพี่น้องงวดประจำวันที่สิบหกตุลา
ครับอยู่อยู่อยู่เกือบติดฟังพุ่นล่ะ แต่ว่าจะจะซื้อต้นไม้ต้นน้อยๆที่โน้มนี่นะ
อืม นี่ฮอดปลาตัวซอคนหมดเลยพี่น้องนี่
เป็นก่อไผ่ทางใต้แต่ว่าน้ำมันใสเลยเด้
แต่ว่าเพิ่นเห็นพญานาคดูดูเขาเจ้าเห็นกะไหลใช้บ้านเห็นกะไหลพี่น้อง
ในความฝันเลยที่เลียวเห็น ครับ แต่มันลึกอยู่ลึกๆติดพื้นดินพุ่นล่ะแต่ว่าเลียวลงไปเห็น
โอ้เลี้ยวลงเห็นนะ
เออน้ำนี่สิใสที่กระจก แล้วเลียวเห็น
นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจาก
มีหยังบ่อยู่
มี
สังบันครับพี่น้องหลังจากบ่ได้ออกช่อง
มันมี ไม้มีอะไรอยู่ที่เราลงไปในแต่ว่า
สองงวดแล้วครับพี่น้องเอฟ ซี ทุกท่าน อาจจะโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับพี่น้องกับตัวเลขและแนวทางของช่างบัน
อ่ามันเป็นขีดแล้ว แต่กี้มันมันบ่มีแค่
นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสารไว้นี่แหละครับสาเก่าโบราณ น้ำบ่บกจักเทื่อเพิ่นว่า
ที่ว่าถ้าปลาเขาขึ้นขึ้นอยู่มุมนี้
ก็ย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะพี่น้องเด้อสร้างบันเป็นเพียงแนวทางทั้งสองเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจเกิดขึ้นจะนำเอฟ
ครับมุมนี้ ไอ้ที่ว่า
ซี ทุกท่านแหละครับพี่น้องมักกันติดตามบ่มักกับผ่านพี่น้องโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับ
ขึ้นมาคน น้อย คนคนป่วย เมื่อนั้นน่ะเราป่วย
ก่อนจะจบคลิปนี้ขอฝากนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้น้ำแนวฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยน้ำแนวพี่น้องเด้อ
เออแล้วเราป่วยนอน สัตว์ วันนี้เราขึ้นมาแล้ว เลยแห้งเลยนะ เสด็จ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามๆครับ
คนลุกบ่ได้น่ะนอนป่วยเป็นสัตว์
อืมลุกได้ครับ
ลุกได้เลยย่างได้แต่เมื่อ